เลยมึงอะ ไอ้ตาย ตาย ตาย ไอ้ ไอ้สัสเอ้ย กูติดที่นอน อ้าว กูติด กูเกิดอะไรขึ้น ไอ้ปั๊มไง ไหน บ้านคน บ้านคน เฮ้ย เฮ้ย กูเห็นแล้ว เหมือนบ้านคนเลย นี่ นี่ มันเป็น มีเหมือนเตียง เป็นเหมือนเตียง เออ นี่ นี่ ตรงนี้ได้อยู่ โอ้ย เนี่ย อย่าบอกว่าเหยียบเตียงได้ เออ โอ้ย เหี้ย กูร่วง ชิบหาย ไอ้เหี้ย ปลาวาฬ ปลาวาฬ กูเจอตา ไอ้ย กูขึ้นมาเข้ามาก่อน วันไม่มางับตูดกู ไอ้ย เหมือนมากเลยสิมึง ไอ้เหี้ย กูร่วงอย่างนี้ไอ้สัส เอาปล่อยก่อน ไอ้เหี้ย ไอ้บ้าหัวมึงนะ เดี๋ยวกูรีบ ไปเลย ไปเลย อันนี้กูกำลังวิ่งไปหามึงอยู่ อย่าเพิ่งมานะ นี่เปิด อันนี้เปิดได้ไหม เปิดได้ไหม เอาเปิดไม่ได้ช่างแม่ง ปั๊บ เฮ้ย ไอ้เหี้ย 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 เฮ้ย วิ่งมากูแล้ว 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 กูหาบ้านอยู่ก่อน กูหาบ้านอยู่ก่อน ไอ้เหี้ยตามกูมา โอ้ย เหี้ย แม่งมาตูดกู ไอ้เหี้ย แม่งเป็นคนเลยเลยสัส ไอ้บ้ามึงลงเลย ใครเนี่ย โนเบล มึงใคร กูน่ะเอาแม่งตายมาศพแล้วไอ้เหี้ย มันถึงเหี้ยเนี่ย เอาหัวขาวแม่ง ไอ้เหี้ย ว่าไงไอ้เหี้ย ใครจอยกูเต็มไหมเนี่ย ที่หว่า แม่งตัวตามกู ไอ้เหี้ย ไอ้มึงเนี่ย กูจะตายห่าอยู่แล้ว มึงจะตามกู ไอ้อ้วน ไอ้เหี้ย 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 กูตายอีกแล้ว ตายสองครั้งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ย กูสว่าง กูเกิดมากี่รอบไปเนี่ย ปั๊บ มึงอยู่ไหน อ้าว เหี้ย ชิบหาย กูหาบ้านอยู่ก่อน กูหาบ้านอยู่ก่อน บ้านคน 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 โอ้ย เหี้ย เอาชั่วเลยมึง โอ้ย ขอจะลองนะ อยู่ไหนอะ เดี๋ยวกูอยู่นิ่งๆ ก่อน เดี๋ยวหยับนี่ก่อน เอ้ย กูเห็นชื่อมึงแล้ว มึงอยู่ตรงนั้นก่อน กูเห็นชื่อว่าโซลิง เออ ไหนวะ ไหนอะ เนี่ย เดี๋ยวบอกนี่บ้านมึงอะ ใช่ปะ ไอ้บ้านไม้ปะ เอาเหี้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ยิบเหล็ก เออ เดี๋ยวก่อน อยู่ไหนเนี่ย ไอ้ย หมดแล้ว โอ้ย กูดีใจมันจะหายชิบหาย เมื่อกี้กูสะดุดใช่ปะ ที่กูเจอร้านหุ่นเหี้ยเลยเนี่ย เออ เดี๋ยวนะ ปั๊บมึงอยู่ไหน กูเจอร้านหุ่นเหี้ยเลย กูเก็บมาแม่ง นั่นแหละ แล้วกูจะเอาไป เออ ใช่ กูเริ่มหิวแล้ว เออ เดี๋ยวก่อน เออ เอาไอ้ตรงนี้แล้วกัน ไอ้หุ่นเปรต เอ้ย กูเห็นชื่อมึงแล้ว วิ่งเลย วิ่งเลย ทำไม โอ้ กูมัน เอ้ย อย่าเพิ่งมืดดี โอ้ย โอ้ย เหี้ย แม่งเดินตัดหน้าไอ้กะหรี่แม่ง เป็นไง เกิดที่คุณนะ โซนนี้ กูจะจ้องไปดู เอ้ย กูเจอน้ำ ไอ้เหี้ย กูเจอน้ำกับอะไรเนี่ย มะนาวเหรอ เก็บ เก็บ เดี๋ยวเก็บของให้ นี่น้ำกับมะนาว อย่ามาเสือกไอ้พนักงานเกียวเอง กูแค่มาเก็บของเฉย ไอ้มาเสือกไอ้หวาย เก็บ เก็บมา เก็บให้หมดแม่ง เก็บให้หมด น้ำด้วย มะนาวด้วย เออ โอเค ดูก่อนนะ เอ้ย มึงบอกกูดิ อาหารไหน ไอ้พี่บิ๊กป้อม แม่งไป เหี้ย กูต้อง เออ กูหนีก่อน เออ มึงอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้กูมีอาหาร กูในกระเป๋ากูมีอยู่เก้าอัน น้ำกับอาหาร ไอ้ไง กูเห็นชื่อมึงแล้ว วิ่งไปเรื่อย วิ่งไปเรื่อย ตรงไปอะ ตรงไป ตรงไป ตรงไปเรื่อย อย่าเพิ่งมืดนะ อย่าเพิ่งมืด ไอ้ย กูเจอน้ำขวดนึง เอาไม่ใช่ ไอ้เหี้ย นี่มันอ่างน้ำ อีก 3 นาที ไอ้แป๊บ กูหากูเจอ มึงอยู่ไหนเนี่ย มึงอยู่โคตรไกล กูตายทีเดียวนี่แม่ง ตากูเปิดไกลชิบหาย มีพวกเช็คพอยต์เหรอวะ โอ้ยเหี้ย เอเนจีกูเหลือ 78 นี่ชิบหาย อันนี้ใครทำโคมไฟล้ม เฮ้ย นี่เด้ 7 นาทีแล้ว ที่กูอัดเนี่ย เฮ้ย ไอ้เฮ้ย มึงอยู่ไหน กูอยู่นิ่งๆ ก่อนดิ กูเป่าปี่เว้ย ไม่เอา เดี๋ยวโทรศัพท์กูพัง อัดสักประมาณ 10 นาทีเอาไหม เดินไปเรื่อย เฮ้ย เดี๋ยวนึง กูแอบ กูอยู่ก่อน เอ้ย ทำไมชื่อมึงเห็นบางทีเห็นบางทีกูเห็นวะ ไอ้นี่มัน เอาไม่ใช่ วิ่งไปเรื่อยเลยนะ เหมือนกูเห็นชื่อมันอยู่ริมๆ เลย มึงอย่าเพิ่งมืดนะ มึงอย่าเพิ่งมืดนะ เอ๊ะ ชิบหาย โอ้ย เหี้ย ที่ไหนเนี่ย ปั๊บ อยู่ไหน อยู่ชั้นมอ ของมันโคตรใหญ่เลยเหี้ย เอ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ย เหี้ย พิซซ่า พิซซ่ากับนม โอ้ โอ้ พิซซ่า พิซซ่า มา มาไม่ มา เออ ดี โอ้ กูเจอแล้ว นี่กูมีอาหารเต็ม โอเค โอเค โอ้ย เหี้ย กูแหลก หาย โอ้โห ดีบายจริงดิ ว่าคนหรูเลย เออ ใช่ ใช่ ทำไมอ่ะ สี่เหรอ นี่ใช่ไหม ทำไมอ่ะ ได้เลยเหรอ ไหนว่า waypoint waypoint เหรอ ไหนวะ มันไม่ขึ้นอ่ะ ไอ้ที่มันคล้ายๆ กับเหมือนเป็นรูปปฏิ ไอ้ที่มันคล้ายๆ กับรูปปฏิทินเหรอ เอาเนี่ย เนี่ย กูได้เปลี่ยน waypoint นะ กูเห็นวิ่งขึ้นไปพอยต์หนึ่ง โอเคเดี๋ยวนะ พอยต์หนึ่งเดี๋ยวนึงขึ้นดิ กด กดไม่ได้ โอ้ยเหี้ย ชิบหายแล้ว แอบมึงแอบมึงแอบเอ้ยนี่กูมีอาหารเต็มเลยมีอะไรอะ เลมอน เลมอน slice น้ำ fish cracker แล้วก็พิซซ่า เนี่ยเดี๋ยวกูถือพิซซ่าไปด้วย ไอ้เหี้ย4 นาทีนาทีโอเค โอเคเดี๋ยวกูพูดเป็นคลิปก่อนโอเคบ๊ายบายแล้วกูมาเจ้าเดี๋ยวก็ไปอ่านกันบ่ายโย่